สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นโสมช่วงหน้าแล้งกันนะคะ ต้นโสมช่วงหน้าแล้งต้นก็จะเป็นแห้งๆ แล้วก็ มีมีฝักแห้งๆ นี่เราเจอแล้ว นี่ต้นโสมช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือฝักของเขา เดี๋ยวพอฝนตกเดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ชาโค ชาโคมาเป็นเพื่อน ต้นก็จะเป็นแห้งๆอย่างนี้ไม่ตายนะ เดี๋ยวก็จะงอก งอกมา เอานี่งอกแล้วด้วยนี่ นี่นะคะ อันนี้คือต้นอ่อนของเขาที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นโสมนะคะ งอกแล้วนี่ งอกแล้วด้วย อ่า ไอฝักแบบนี้นี่เมล็ดเขาร่วงไปแล้วนะ เดี๋ยวเมล็ดก็จะงอกขึ้นมาอีกได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูใบอ่อนที่เพิ่งงอกมา นี่กำลังงอกเพียบเลย นี่กำลังแตกยอดเพียบเลย นี่ นี่นะคะ นี่ขึ้นจาก จากก้านเดิมก็ขึ้นนะ ถ้าเริ่มงอกแบบนี้เราก็จะสังเกตจากต้นอ่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิด อ่า อืม ยัง ยังไม่งอกก็ให้สังเกตจากต้นของเขา ลักษณะต้นของเขา แล้วก็ อ่า ลักษณะฝักของเขา แบบนี้นะ ชาโค ชาโค <laughs> เดี๋ยวเราไปดูหาดูต้นใหม่ๆอีก ว่าจะเจออีกไหม ช่วงหน้าแล้งแบบนี้ก็จะแห้งแล้งแบบนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูอีก อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นเล็ก มีฝักเหมือนกัน มาดูก่อนว่าแตกหรือยัง กำลังจะแตกเหมือนกันนะ ใช่ นี่ นี่นะ กำ กำลังจะแตก กำลังจะงอก กำลังจะงอกยอดใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน ชาโค ชาโค นี่ นี่ ลักษณะก็จะเหมือนกันหมดเลย ต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะมีฝักเก่าแบบเนี้ยนะ แล้วก็ที่โคนก็กำเริ่ม เริ่มจะงอกแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปหาดูอีก อันนี้ก็ใช่นะทุกคน อันนี้ก็ใช่ต้นโสมเหมือนกันนี่ นี่ฝัก จะนี่ เมล็ดร่วงไปหมดแล้ว ดู เห็นไหมอะ กำลัง กำลังจะแตกยอดหมดเลยนะ ช่วงนี้ก็กำลังแตกยอด กำลังจะงอกยอดใหม่ขึ้นมาจากโคนของเขา นี่ใช่ไหมอะ อันนี้ไม่ใช่ มากำลัง แตกยอด นี่ นี่ต้นหนึ่ง นี่ดูสิ นี่แตกแล้ว อันนี้แตกแล้ว นี่กำลังสวยเลย ดูสิ อืม นี่อันนี้เขาแตก นี่แตกเยอะแล้วอะ แบบสวยเลยอะ ต้นกำลังสวยเลยอะ แบบ นี่ ลักษณะใบ ลักษณะใบใบเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็สังเกตง่ายๆ กำลังแตกยอดหรือบางอันก็แตกมาเยอะแล้วแบบนี้นะคะ บางอันก็ให้สังเกตที่โคนมันก็จะมีเริ่มเริ่มแตกๆก็มี แล้วก็ให้สังเกตจากต้นแห้งนะคะ จะมี ฝักของเขา